สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งโขงสองฝั่งไทยลาว คนลาวคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนำเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ว่า เราได้เอาข้าวขึ้นเรือนแล้วก็เราได้บะได้บนกับผีไร่ผีนาไว้ว่า ถ้าได้เท่าใดแล้วเราสิมาให้เพิ่นครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่า ถือว่าเราเฮ็ดก็เฮ็ดในดินเพิ่น เราเพิ่นรักสมรักษาเนาะก็เป็นความเชื่อของ ชาวลาวตั้งแต่สมัยแต่กี้แต่ดึกดำบรรพ์มา แต่พ่อแม่ฮีตคองประเพณีเราแบบนี้เนาะก็ มาเฮ็ดตามฮีตคองฮีตเก่าฮีตเดิมมาเบิ่งนำกันว่ามันสิมีหยังแหน่ หลังจากที่เราปั้นข้าวปั้นน้ำแล้วรู้จำนวนข้าวแล้วเนาะก็ได้มาแก้บะให้เพิ่นเนาะ หลังจากที่เราบะไปเดี๋ยวไพลินสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่า มีหยังแหน่ ตอนบะเราบ่ได้ อิหยังเนาะมีแต่เราเว้าเอาจ่มเอาซื่อๆแล้วก็ บัดมื้อมาแก้บะมันก็สิมีดังนี้เดี๋ยวเราเอาให้เบิ่งเด้อทุกคน ก็สิมีจำนวนข้าวข้าวของไพลินก็สิได้ประมาณแปดสิบเราก็ตะให้เพิ่นประมาณนี้เนาะทุกคนเบิ่งนำกัน แล้วก็สิมี เบียร์ลาวแล้วก็มีไก่แล้วก็มีข้าวสุกแล้วก็มีนี่เนาะแล้วก็มีดอกไม้เทียนคู่ปูอาบ
ยังเล่าแม่ไปเอาไป
ปูจมก็สิแม่นอีเมแล้วก็สิเหล้าขาวอีกเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเอาเหล้าขาวมาเสริมใส่อีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวไพลินสิไปเอาเหล้าขาวมาใส่ก่อน
ยังเล่าได้ ยังเล่าอีก แล้วก็
อันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่มีเหล้า
เออ
มีเบียร์แล้วก็มีไก่ มีข้าวสุกแล้วก็จำนวนข้าวที่จะเอามาถวายเพิ่นหรือว่ามาถวายเพิ่นเนาะไพลินก็บ่อยากให้ทุกคนเชื่อแต่ก็อยากให้เฮ็ดเบิ่งเนาะเพราะว่าเราได้บะเมี้ยนแล้วเราก็ต้องแก้เนาะทุกคนเนาะ
เอออันนี้ล่ะเจ้าดินเจ้าเขาเจ้าให้เจ้านาเจ้าดินเจ้าโดด
เพราะว่ามันเป็นความเชื่อของบุคคล เดี๋ยวมาฟังเสียงอาเนาะ
ป่าเจ้าเขาเด้อเออสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอออันนี้ล่ะปีนี้ล่ะได้เข้าได้น้ำได้เอิ้นได้เฮียกเซ้อเจ้าให้เจ้านาเจ้าดินเจ้าดอนค่อยว่าค่อยได้ภาคอินภาคให้ภาคหน้านำเจ้าดินเจ้าดอนนี้เพื่อเบิ่งเขาให้เข้าหน้าเพื่อหนูมากัดเพื่อสัตว์มากินขอเขาได้หลายค่อยได้หลายเจ้าก็ได้กินหลาย แล้วค่อยได้กินหลายเจ้าก็ได้กินหลายแล้วนี่ค่อยก็ได้หลายสมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วแล้วค่อยได้เอิ้นได้ฮ้องซะแล้วค่อยก็ได้มาแป้งข้าวมาปั่นเถอะแล้วก็ได้เอิ้นได้ฮ้องซะว่าโอ้ถ้าว่าเบิ่งให้เบิ่งหน้าก็แล้วก็จิมีเหล้ามีไก่มา ยกมาถวยมาเลี้ยงมาเกลือเจ้าให้เจ้านาเจ้าดินเจ้าดอนนี่นะเจ้าป่าเจ้าเขานี่ที่ว่าได้ปกปักรักษาได้เบิ่งได้แยงเธอแล้วแล้วมื้อนี้ถือว่า เป็นที่ว่าเป็นที่มุมที่แล้วเราได้ได้ปั้นข้าวปั้นน้ำก็ได้เหมาะสมเจอแล้ว ตามความมุ่งมา่ปรารถนาแล้วก็มาปั่นข้าวปั่นน้ำเพื่อก็มีข้าวมีน้ำมาสู้กินนี่นะแล้วมีเหล้ามีไก่มีเบียร์มีน้ำมีข้าวนี่นะมาสู้กินนี่นะขอให้เจ้ารักสมรักษาเฮาเบิ่งเฮาแย่งตลอดไปแล้วให้เจ้าต้อนรับจับจบเอานอนรับว่าบ่ฮู้นอนคูนอนเหยียดว่าบ่งินบ่ได้ว่าเฮอว่าโอ้บ่ได้ตัวคือไทยมือล่างบ่ได้พังคือไทยมือก้อนอันนี้แล้วก็ได้เว้าได้ว่าแล้วยันเสียสัจจะก็ได้มายกมาถวยมาเลี้ยงมาเกื้อเจ้าให้เจ้าหน้าเจ้าดินเจ้าดอนเจ้าป่าเจ้าเขานี่แล้วก็ขอให้เป็นที่มุมที่แล้วแล้วก็ขอให้เบิ่งให้แยง เจ้าให้เจ้าหน้านี่ก็ให้เบิ่งให้แยงอยู่ดีมีแห้งได้แล้วก็ได้มาน้องมาแซวได้มากินเหล้ากินแป้งอยู่นี่กับบ่ตื่นเฮาหนเฮารักสมรักษาได้ได้น้องได้แซวน่ะอย่ามากุบมากวนอย่าว่าบ่ครอบบ่ควายเด้สาธุสาธุได้ครอบได้ควายมีเหล้ามีไก่สาธุ นะอันนี้เราให้เจ้ากิน พอจิจกให้เจ้ากินเออให้เจ้าได้มากได้กินอย่าสุว่าตับในเนอเตือในท้องไส้งงแงงอันอยู่ในปุ่มอันนี้ละให้เจ้าได้มากได้กิน กินทั้งข้าวทั้งเหล้ากินทั้งข้าวทั้งน้ำได้อยู่ได้กินก็ขอให้เจ้าเป็นที่มุมที่แล้วแล้วก็ขอภาคให้ภาคหน้านี่เจ้าให้เจ้าหน้านี่แด้ อยู่นี่ให้เจ้าได้อยู่ได้กินเด้อแม่เราบ่ได้บ่ต้องมาห้องเนาะ อย่าว่าบ่ครอบบ่คุ้ยได้ให้มาเอิ้นมาห้องเฮาบ่เฮาตื้นเฮาห่นได้ ได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นี่น่ะ ได้มาครอบมาคุ้ยแล้วมีเหล้ามีไก่แล้วมาซุ่ม มาแก้บะแก้บุญแล้วได้อันนี้น่ะมายกมาถ้วยแล้วได้อย่าว่าบ่ครอบบ่คุ้ยได้ นอนรับว่าบ่ฮู้นอนคูนอนเหยียดว่าบ่งินเฮาเป็นที่มุมที่แล้วเท่านี้ปีหน้าพาเมื่อพุ่นแหละจึงจะได้มาหาเมื่อ แล้วก็เฮาเบิ่งเฮาแย่งได้กินเหล้ากินแป้งได้น้องได้แซวก็อย่าสู้ หัวส้มหัวซ่าได้ เอาเจ้ากินแล้วกับป้าให้เจ้ากินแล้วก็นี่ก็เป็นเหล้าเป็นนั่นค่อยก็จะเอาให้เจ้ากินก็ส่วนเจ้ามาต้อนรับจับจมเขาได้มากได้กินเขาได้กินอิ่มตินเต็มปีนี้ได้เท่านี้ปีหน้าเขาได้หลายกว่านี้ เออได้สมมกสมเจอได้ได้มากได้กินมีทั้งข้าวทั้งน้ำมีทั้งข้าวทั้งเหล้าทั้งเบียร์ได้ อันนี้แล้วเป็นเหล้ามีเหล้าแก้วใกล้โตได้มายกมาถวยมาเลี้ยงมาเกลืออยู่นี่น่ะอย่าว่าบ่เอิ้นบ่ฮองบ่ครอบบ่ควายได้อเป็นที่มุมที่แล้วเด้อเจ้าดินเจ้าดอน เจ้าให้เจ้าหน้านี่น่ะทางนางธรณีเอ้ยเอาปะให้เจ้าได้อยู่ได้กินมีทั้งข้าวทั้งน้ำน้ำก็เอาให้เจ้ากินอยู่นี่ มีทั้งเหล้าทั้งไก่มีทั้งข้าวทั้งน้ำป้าให้เจ้าได้อยู่ได้กินเอาอินกินกินเต็มมีข้าวซาวเป่านี่นะมาปั่นเธอดีเด้อ อย่าว่าว่ามันบ่ได้ตัวคือไทยมือล่างบ่ได้พางคือไทยมือก้อนขอให้เจ้ามาต้อนรับจับจมเอาแล้วให้เจ้าได้อยู่ได้กิน ให้เจ้าเบิ่งเจ้าแยงได้อยู่ให้อยู่หน้านี่ได้ ปีหน้าก็ได้มาอีกได้มาแล้วก็ได้มาน้องมาแซว สู้ตื้นสู้ห้นเด้อ
อู้แม่ จะเห็นว่าเมื่อกี้ตัวเลย
โตเลย
ตัวงู
อยู่กันเลย
ไปพูดแล้ว
เออเพิ่นมากินอันนี้ละบ่เพิ่นมากินแล้วเพิ่นมาต้อนรับจับจบเอา
โอ้มาแหงเกิน
มาแห้งเอามาต้อนรับจับจบเอาได้อย่าสุว่าได้ว่าบ่คอบ่ควาย ได้มามากมากินแล้วค่อยก็สิเฮอเจ้าไปได้มากได้กินจกสปากมากเสือคอคันถ้าว่าโอ้เจ้าได้มากได้กินแล้วเรือเรือซากมากกินเจ้าแล้วค่อยละจิขอขอเอาขึ้นไปอยู่ไปกินอันนี้นะเรือเจ้าอยู่เจ้ากินแล้วเจ้าได้กินอิ่มกินเต็มแล้ว แล้วก็มาเอิ้นมาครอบมาคุ้ยได้น้องได้แซวได้น้องได้นั่นอันเลิกกับบ่หัวส้มหัวซ่าได้บัดนี้นะได้กินเหล้ากินแป้งได้บัดนี้นะ ปั้นข้าวแล้วแล้วนะเพราะว่าข้าวก็ได้สมมาพาควรเจ้าก็เขาได้มากได้กินเขาได้มาจับจมเอาเขาได้อยู่ได้กินเขากินเอ็มกินเต็ม ได้เบิ่งได้แยงมีทั้งข้าวทั้งเหล้า มา ยกมาถ้วยได้มาเลี้ยงมาเกลือได้ ปีหน้าพุ่นพาเมอพุ่นละจังสิได้มาเลี้ยงมาเกลืออีกได้มาเอ็ดไร่เอ็ดนาได้มาคุดมากวดอยู่นี่ก็หูมืดตามัวกับบ่หูส้มหัวซาได้ ได้เคาะได้ต้อยแล้วก็ได้สาธุสาธุสาธุ เอาเหลือเจ้าซากมากเจ้ากินแล้วค่อยก็ที่ขอกินเหลือซากมากกินของเจ้านี้ทกคืนเมื่อเด้อเอาคนเจ้ามากเจ้ากินอยู่นี่ก็กินอิ่มกินเต็ม อ่าได้ปะนี้นะ ได้กินละรับในเนื้อเสือในทองไส้แหงอายุกลมกลมงาม ไป จมเอาได้กินเศร้าเป้าเนี่ยบ่เฮอเต็มมาได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาแท้ มาได้แปดสิบเป้าเราจิเอาเฮอเศร้าเป้านี่ได้เศร้าเป้าเต็มเต็มนี่ อยู่นี่มาทาอยู่ทากินหูแล้วเนาะว่าจี เอามาเฮอปันอยู่ปันกิน เอา เอา ไปเหลือซากมากกินละขอคืนเมื่อเด้อบัดนี้นะเสือเจ้าซากมากเจ้ากินละค่อยสิขอคืนเมื่อบ้านเมื่อเมืองได้บัดนี้นะเจ้ากินเอ็มกินเต็มแล้วค่อยขอ เมื่อ กินได้บัดนี้นะมันเป็นที่บ่มที่แล้วเท่านี้ ถ้าแม่งกันยังบ่เห็นทำบ่เห็น
ดำคลึนอยู่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฮีตคองหรือว่าความเชื่อของส่วนบุคคลที่จะเชื่อกัน แล้วก็ มันก็ได้ดำเนินการมาแบบนี้ตั้งแต่สมัยพ่อเฒ่าแม่เฒ่าปู่ย่าตายายของเรา แล้วเราก็ได้ เฮ็ดนำเพิ่นเนาะ เพิ่นพาเฮ็ดก็ได้เฮ็ดเนาะ เราได้กินเพิ่นก็ต้องได้กิน มีความเชื่อว่าประมาณนี้ มันเป็นเจ้าถิ่นเจ้าฐานที่รักสมรักษาข้าวนาไร่นาตากล้าของเรา เฮาเฮ็ดลงไปแล้วเฮาปั้นเฮาได้เท่าใดเฮาเคยบะเคยบ่นกับเพิ่นเมี้ยนเฮาก็ได้เอามาใช้มาแทนให้เพิ่นให้เพิ่นรักสมรักษานะ เฮาได้สมความมุ่งมาดปรารถนาที่เว้าไปเนาะก็คือมีความเชื่อส่วนบุคคลเนาะไผบ่เชื่อก็บ่ว่ากันเนาะแต่ส่วนตัวของเฮานั้นเชื่อเนาะเพราะว่าเฮาเป็นชาวศาสนาพุทธก็เลยมีความเชื่อทางด้านนี้เนาะทุกคนเนาะถ้าไผบ่เชื่อก็บ่ว่ากันเด้อถ้าไผเฮ็ดแบบนี้หรือว่ามีฮีตคองประมาณนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกไพลินได้ว่าอยู่บ้านก็เป็นแบบนี้เนาะอยู่ฝั่งไทยเป็นแบบนี้บ่หรือว่าบ่ได้เป็นแล้วเนาะก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะให้ความคิดเห็นแก่ไพลินเนาะอันนี้ก็สิเป็นทุ่งนาที่เกี่ยวข้าวออกแล้วแม่ไพลินว่าสิได้ประมาณแปดสิบก็ได้ประมาณแปดสิบอีหลีเนาะเจ็ดสิบกว่าๆเกือบเข้าแปดสิบได้ความสมมุ่งมา่ปรารถนาของเฮาเองเนาะของตัวผู้เกี่ยวเองแล้วก็ให้ได้ตามนั้นแล้วก็มาแก้บะแก้บนคือมีเหล้ามีไก่เนาะทุกคนเนาะตามนี้เลยมีเหล้ามีไก่มีเบียร์น้ำส้มน้ำหวานปกติมีเนาะบางคนเพิ่นก็สิเฮ็ดตาแหกแหกเข้าหัวนาแต่อันนี้บ่ได้เฮ็ดแหกเด้อทุกคนเด้อมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไผสิเฮ็ดจั่งใดก็ตามแต่เนาะส่วนบุคคลนั้นก็คือส่วนที่เห็นที่ใส่ถุงมันก็สิเป็นสอบเป็นซาวสอบของเพิ่นก็คือข้าวเฮาได้แปดสิบเฮาให้เพิ่นซาวหนึ่งมีเบียร์แก้วหนึ่งมีเหล้าขาวขวดหนึ่งมีไก่ตัวหนึ่งมีข้าวสุกเนาะทุกคนเนาะตามความเชื่อส่วนบุคคลอาจจะมีเสียงรบกวนเสียงเพลงรบกวนถ้าว่าจั่งใดไพลินก็ต้องกราบขอโทษโปรดอภัยพ่อแม่พี่น้องนำเด้อทางบ้านไว้ณตรงนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อหลังจากที่เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วเนาะเอาข้าวขึ้นเฮาได้ปั้นข้าวปั้นน้ำคือคลิปก่อนไพลินก็ได้อัดคลิปวิดีโอปั้นข้าวปั้นน้ำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งเดี๋ยวไพลินสิลงท้ายให้เบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้มันก็สิเป็นคลิป อี พี สั้นๆเนาะเอามาให้เบิ่งถ่ายทอดวิถีชีวิตชาวลาวให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะหน้าไพลินก็เสียงแบบโอ้บ่ไหวแฮงเนาะเสียงก็คือเปลี่ยนแล้วก็หน้าก็คือแดงเพราะว่าตากแดดเฮ็ดเวียกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ อี พี นี้ไพลินก็สิได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อนถ้าไผอยากรู้อิหยังต่างๆหรือว่ามีความรู้ใหม่ๆมีประสบการณ์ใหม่ๆก็เอามาแลกเปลี่ยนความรู้กับไพลินได้เพราะว่าไพลินก็บ่มีความรู้ทางด้านนี้หลายแต่อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะความเชื่อส่วนบุคคลกับอย่าว่ากันอย่าถืออย่าถาสากันเด้อสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สิได้ขอลาพี่ๆน้องๆไปก่อนสำบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งโขงสองฝั่งไทยลาวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย